สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พา ลูกๆ ทีมงานครับ มาอยู่ที่เทศกาลนะครับหนองบัวเฟสนะครับอยู่ที่อำเภอกันทรวิชัยนะครับ จังหวัดมหาสารคามเฮาครับ แต่ว่า ตอนนี้เฮามาที่ ร้านโฟกพระนครก่อนครับพี่น้องมาออเดิร์ฟซะก่อนครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศครับว่าเป็นยังไงเนี่ย ไปกันครับ ครับพี่น้องครับ เบิ่ง น้องบาทปัทมนันท์ครับพี่น้องครับ น้องบาท มื่อนี้ใส่ชุดอีหยังในโลกเขาใส่ชุดหยังเนี่ย
นี่ดิ ชุดเขาเรียกว่าอะไรนะ ชุดวอร์มชุดกีฬา
อ่าชุดนี้มากินข้าวพร้อมนะครับ พี่น้อง
ชุดเมา
เพิ่นบอกว่าให้แต่งแต่งหน้ามาจากบ้าน
ชุดเมาปะ
อ่าหน้าแต่งจากบ้านจากบ้านนะครับน้องบาทไปเป็นพี่ไปเป็นพรีเซนเตอร์ยังกันลูก
พรีเซนเตอร์น้ำปลาร้าแม่โหน่งนะคะฝากด้วยนะคะนะคะ
บอกบอก อ่า
พี่น้องคะ
เพิ่น
น้ำปลาร้าแม่โหน่งแซ่บนัว
ครับน้องบาทไปชิมมาแล้ว
นะคะ มีสูตรมีสูตรต้นตำรับแล้วก็ สูตร ใบกัญชาพี่น้องคะ
โอ้ ฟังแต่เบิ่งมาใบกัญชากันแซ่บแล้วครับพี่น้องครับอีกจักหน่อยจะได้กินเวทีกันนะครับพี่น้องน้องบาท
อร่อยแน่นอน
ครับมื้อนี้เฮามาเฮามาแจมเพิ่นเราค่อยไปที่เวทีใหญ่
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ มาที่ครับพี่น้อง
เพิ่งติดขนตาค่ะเมื่อกี้ขนตาหลุด
คุณตาหลุด
ขนตาหลุดไปยิ้ม
มื้อนี้เป็นผู้ใดครับเป็นพลครับบ่ครับ ห้ามเมาห้ามรับอย่างเดียว
โอ้ยอย่ามาเมาตอนครับ
<laughs>
เพราะท่านเพิ่นเพิ่นเพราะท่านเอามาให้อยู่
เดี๋ยวไพ่เบิง พระเอกอีกส่วนหนึ่งครับ ทั้งพี่ มาทางพี่นะครับพี่น้อง ไพ่เบิง พระเอก ดิวสุธินันนะครับ อันนี้เป็นหมอลำมิลีนะครับพี่น้อง อันนี้สไตล์หมอลำมิลี เบิ้งพระเอกดิวครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
โอ้แต่มันคือหมอลำเนาะเฮา
<laughs>
แต่งหน้า
แต่งหน้าครับพี่น้อง
โอ
อยู่นี่ค้รบเบิดเลย
เครื่องประสุนแนวเบิ้งครับพระเอกดิว
เบิ่งครับพี่น้อง
เบิ้งด้วยคนนะครับพี่น้อง
กระจอกกระจกแมนครบเบิดเลยครับผม
อ่าสุยางสุแนวเนี่ยครับพี่น้องว่าธรรมดาเนี่ยครับ
ครับ
ข้างหลังนี่เป็นเครื่องเสียงนะครับเปิดดังจวด
ข้างหลัง ข้างหลังนี่เป็นเครื่องเสียงพี่น้อง
โอ้พระเอกเข้าเบิ้งด้วยครับพี่น้องของแท้
ครับ ครับ
อันนี้หมอลำของแท้
ขอบคุณ ขอบคุณที่พ่อครับหาการทางงานในลูกไส้เด้อทีมงานทั้งเบิดครับขอบคุณพี่น้องครับ
ครับเอาเอาลุยต่อเฮา
อันติดตามพี่น้องครับจักหน่อยอีพ่อสิพาไลฟ์สดให้เบิ่งครับผมครับครับ
โอเคครับไปพ่อกับอีกคนหนึ่งครับพี่น้อง
ครับ
อันนี้ชีวิตหมอลำมิลีครับชีวิตหมอลำมิลี เดี๋ยวไปพอกับอีกคนหนึ่ง อ่านะครับเบิ้งดู ไปคนเอ้าพี่ มันดังมันยืนรี่อยู่พี่นะครับพี่น้องครับหนึ่งพระล้านชัยนะครับพี่น้องโอ
ครับผม มา standby ถ่าแล้วครับมื้อนี้
้ เตี้ย
อยู่อันโฟกพระนครสารคามครับผม
เออโอ้แต่ว่าโอ้ยถ้าหนากับท่านแน่นั่นนะครับพี่น้องเออนี่คือเอิ้นมาหมอลำของแท้
ท่านได้เลี้ยวครับผม นี่แหละสดๆเลยครับบรรยากาศแบบว่าเป็นกันเองดี
โอ้ ครับครับพี่น้องผู้ใดอยากมวน เดี๋ยวมาพอกัน
มาเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ทางสารคามเด้อตอนนี้กำลังรอทีมงานอ่าทุกๆคนมา standby
เพลงนิ้วแต่งหน้าอยู่ใส่เพลงนิ้ว
ยังบ่ทันเห็นครับพ่อ
เนี่ย
ครับผม
อ๋ออันนี้ทีมงานเฮาครับพี่น้องพร้อมมาเบิดแล้ว พร้อมจวดอย่างเดียว
เริ่มจวดครับผม
เขาเล่นหลังบิ๊กแอดบนนี้มือไหนว่าธรรมดา
โอ้บ่ธรรมดาครับมื้อนี้
อ่าล็อกของแท้เจอครับล็อกหมอลำมาครับพี่น้อง
<laughs> ครับผม
เอา เอาพระเอกหนึ่งเขาแต่งตัวกันคัรับพี่น้อง
คร บ
สิพาพี่น้องย่างไอ้เบิ้งบรรยากาศด้านหน้านะครับพี่น้อง นี่ครับลานเพิ่น โฟกพระนครนะครับ ศิลปินเฮากันสิมา เลือกกินอาหารก่อนครับพี่น้องโอ้บรรยากาศน่าเที่ยวอีหลีครับบรรยากาศน่าเที่ยว นะครับ มีลานนะครับ ลานเพิ่นโฟกพระนครนะครับพี่น้อง
คนไหน หูเธอเป็นอะไรสมองเธอเขาไม่ได้พูดเขาไม่ได้ทำ
น้องแจน ทำอะไร
มาแล้วค่ะ
ฮะ
มาละ
ฮะ
ไม่ใช่แจนยืมตังค์อยู่ตรงนั้น
อืมแซ่บบ่
อร่อยมากมาก อยู่เท่าไหร่
อ่า เหรอ ขึ้นกี่โมงวันนี้
สองทุ่มหรือเปล่าคะสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มเจอกันเลยนะคะ
อ่า ที่ไหน
ร้านฟุกปานครแล้วก็ไปต่อที่
นะพระนคร
Festival Festival นะคะ
เนี่ยเอามาเด้อ เตรียมกินอะไรลูก
หมาล่า หิวข้าว
มาล่า ข้าวเขามีอะไรให้เรากินอยู่ด้วยล่ะ
ไม่เป็นไรไปกินต่อ
อ้าวนี่
ข้าวไข่เจียว
บรรยากาศพี่น้องดีมากมาก บรรยากาศดีมาก โอ้ ผู้ใดบ่เคยมาก็มาได้ครับเด้อ ดีอยู่ครับ
สวัสดีครับ มาเด้อพี่น้องโฟกพระนครครับมื้อนี้ครับ
นะ
ขึ้นแจมจักชั่วโมงครับพ่อ
แล้วแต่เพิ่นลูก <laughs>
เลย <laughs> แต่ว่าที่แน่ๆก็คืออยู่ อยู่ไอ
อ่าที่ว่าการ
ชิวการครับกับไอ้
การตลาดวิชัยครับ
นักร้องครับผมศิลปิน
เอ่อ หมอลำ
นะฮะที่
หมอลำเจอล็อกเป็นมอลูก
แมนครับมาล่ำเจอกับไอ้วงบิ๊กแอดครับพี่น้อง
อ๋อ
อ่าครั้งแรกในชีวิตครับครั้งแรกในชีวิต ครับ
โอเคครับคุณโจโฉครับพี่น้องครับ โอเคครับ บรรยากาศนะครับพี่น้อง ทีมงานเฮากะ อันดับแรกก็กินซะก่อนครับ น้องแจนครับลองเพลงบ่ได้นะครับเด้อตอนนี้ตอนนี้แต่งหน้าเรียบร้อยแล้วครับเบิ่งลูกปานผมก่อนนะครับ เพลงเกมครับผม อ้วนนะครับผม ลูกเขา พระเอกเดีย เขาไปพุทธจังวงลูก
ครับ
เขาไปงานจังวง
อ่าคืนประมาณเที่ยงคืนครับ น่าจะสี่หาทุ่มมัน standby แล้วนะครับ
ล็อกล็อกของแท้เจอล็อกหมอลำเป็นบ่
เอ้ยมื้อแรกเจอกันครับ พี่น้องที่ ว่างๆ หรือว่าอยากเป็นกำลังให้กำลังใจกันเรียนเชิญได้นะครับ พี่น้องครับ วันนี้มาแบบมินิจริง ๆ
ครับ
นะครับมาแบบมินิจริงๆแต่ว่า ความสุขพี่น้องเต็มร้อยครับ
ครับ สงสัยพระเอกเข้า มาฮอดแล้วนะครับ ไปเบิ่งว่าเป็นผู้ใดครับพี่น้อง มาฮอดแล้ว คือจะเป็น พระเอกนิ้วบ่น้อเนาะพี่น้องย่างเข้าไปเบิ่งกันนะ พวกมันหลับหรือเปล่าครับพี่น้อง แป๊
สวัสดีครับ
ว พระเอกนิ้วแต่งตัวมาแต่บ้านเหมือนตัวเนี่ย
แม่นครับ อันย่านย่านอันสายย่านแต่งตัวมาท่านก็เลยต้อง
โอ
แต่งตัว้มาจากบ้านเลยครับ
เตี้ยโอ้ พระเอกนิ้ว
อันนางเอกนางเอกบ้านมาฮอดแล้วบ่ครับ
มานี่มานี่ มาหอดแล้วลูกมานี่คือแปลกๆกันหน่อยมื้อน่ะบักลา
อันไปเปลี่ยนสีผมมาพี่น้องท่วงไหลมันมันคือไส้อิ๋วพระเอกนิ้วไปเปลี่ยนสีผมเด้อ
<laughs> เดี๋ยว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 
บาทที่นี่ บาทที่นี่ฮู้ว่าพ่ออันเพิ่นท่วงว่าจังได
อ่า มันจะวางได้วะน่ะ
คือมาโพนี่
<laughs> โอ้อันนี้ลูกไม้นะครับรอนะครับ มาเดี๋ยวขึ้นไปที่ยังว่างลูก
อ่าวันนี้ส standby ที่ร้านโฟกวันนี้น่าจะได้ขึ้นขึ้นรอบแรกไม่รู้ว่าเขาจะให้ขึ้นตอนไหน แต่ว่าที่ที่ลานลานเขาเรียกลานเลยนะ ตรงหน้าที่ว่าการอำเภอ
เออเขากันว่าไอ้ยังน้องบอเฟสเนาะ
ครับผมหนองบัวเฟสก็ขึ้น
มื้อนี้เขามาร้านนี่เขามากินเขาเพิ่นเพิ่นมาเพิ่นมากินเขาร้านพี่
ครับ
แต่ว่าเพิ่นมีเสียงเพลงพร้อมเด้อพี่น้อง
แมนครับหนองบัวเฟสขึ้นประมาณหาทุ่มครับ ถึงตีสองครับผม
อ่า ครับครับเอาไปพอกันครับพี่น้องครับ
ครับผม
อ้าวเพลงนี้มาแล้วเอ้าโอ้พอกับนางเอกคนหนึ่งป๊าดมื้อนี้คือ ดาวรุ่งแต่ว่าลูกสาวนี่ไหม
ได้ไหมคะคุณพ่อ
ได้ได้ได้
สไตล์ สวัสดีค่ะ
ผู้ใดมานำ
มาคนเดียวค่ะ
อีลีน่ะ
แมนค่ะ มาผู้เดียวโคโลเลยพ่อจ้า
เนี่ยโอ้ยมื้อนี้ห้ามเป็นพิเศษได้ป่ะน่ะ
บินตรงมาจากบุรีรัมย์เลยค่ะ
เนี่ยมื้อนี้พ่อจะห้ามเป็นพิเศษนะ
โอ้ดื่มได้แต่อย่าเมา <laughs> ถ้าเมากะโทรบอกบอกหมู่มาหับเลย
<laughs> อ่าลูกสาวอ่า อ่าลูกสาวครับ น้องปุ้ยปารมีครับพี่น้องเขาพร้อมแล้วนะครับพร้อมที่จะกินเขาแล้ว
ค่ะ พร้อมค่ะ
อ้าว <laughs> อ่าครับพี่น้องครับนั่งต่อเลยลูกนั่งพี่ครับครับพี่น้องเดี๋ยวอีกจักหน่อยครับเข้าไป
หิวแล้วค่ะเนี่ยตอนเนี้ย <laughs>
ม่วนกันครับยุพุนละครับที่ว่าการอำเภอกันทรวิชัยครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะท้ายบรรยากาศในเบื้องอีกครับสวัสดีครับ